โลหะปีจะบอก
สนุกเกอร์ขำๆสวัสดีครับ
ได้10ปีก็ได้
ไงเลือดใช่ไหม
พบกันในเฟรมที่ 6 เลิศไอติม
เลือด อยากแย่สแน็คมาขามมึงแล้วกู อาจจะขาได้ปีใด
กับ ตั้ม
ปั้นมาสแน็ค
เบียร์ช้างครับ
อยากสแน็คขามมึงแล้วกู
พบกันมา5เฟรมพี่เลิศบวกอยู่10เม็ดครับ มาเฟรมที่ 6 จะเอาตัวรอดได้ไหมพี่เลิศ
เวลาอะไรกันจะหัวสิ
ดูท่าเมาๆครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง
มาลงแล้ว
สนุกเกอร์ขำๆครับ
โอ้มันแข็งใจพี่
คู่นี้เล่นกันสนุกสนุกเม็ด60
รัวสีเบารัวสีเบารัวสีเบา น่าเกลียดดูสิน่าเกลียด
ผู้สี่มันก็จะกินแห้งประมาณนั้นวะ
แต่ว่าไม่รู้วันนี้พี่เลิศเมา
สีเบาอยู่เลย
สงสัยแทงกับ
ชอบสมัครของ
ตั้มเบียร์ช้างกินเบียร์เลยเมามั้งครับ
โอ้
เอาโหลูกนี้ได้ลูกฟุกไปครับพี่เลิศ
โอ้โห
มาหนึ่งครับ
มัวขาวทีหลังมัวก็ใส่ นั่งเนี่ย
แม่นไม่กลัวกลัวลูกฟุกครับ
คุยพอได้คุยอยู่ พอได้คุยอยู่เลย แต่วันนี้ลงมาพอได้คุยอยู่
เข้ามุก อยู่ยังไง
โอ้ดำเนี่ยน่าเกลียดแห้งเนี่ย
อยู่ยังไงครับ
ตั้มหมูเดียวหัวเนี่ย
หน้าบ้านให้พี่เลิศไหม
โอเคอย่างเงี้ย
แต่ยังดีถือ ลูกยังยากอยู่ครับ
เอาเยี่ยมครับ
เอาขาวเปลี่ยนพี่เลิศ สกอร์ตั้มบวก1ครับ
เอาไปกันแล้ว
แล้วได้บุกต่อครับตั้ม จัดไป 2
เบ๊
นับเอานับเอาเลยบ้างครับ
เออ
3แทงเบาไปครับตั้ม
เออยังครับ
ถ้าแทงแรงกว่านี้สวยครับ
ยัง
แต่ยังอยู่ในเกมครับ
นั่นเห็นว่า
โอ้โห บางนิดไปครับตั้ม
ไม่อยากหรอกจะได้ดำนี่แหละ
สกอร์ตั้มมา3ครับ เช็ดเลยพี่เลิศ เฮ้า โอ้โหเช็ดลมเช็ดแรงแล้วครับ ตั้ม มา5ครับ พี่เลิศ
ที
เมาจริงไหมครับ
โอ้หัวสนิท
ช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันครับ
เอาหาหมดเนาะ
อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนให้กำลังใจกันก่อนครับผม ว่า ใครจะเป็นผู้ กำชัยชนะครับ อย่างนี้ก็ เข้าทางตั้มสิครับพี่เลิศ
ทำไมกูฟังกูแบบผมแทงแทงเลย ต้องขี่ซะละ
ทั้งแทงผิดทั้งแทงเปลี่ยน ทั้งจอให้ อย่างนี้ตั้มสบายใจครับ6ดำไหม ไม่เอาครับ7เยี่ยมครับตั้ม ตัวดี
ได้เป็น อะไร หาเดียงหกเดียง ค่อยๆโต๊ะที่หลัง
โอ้โห น่าเสียดายครับ
ไปเขาก่อน
7 เม็ดครับตั้ม ถ้าลงดำก็ไม่รู้จะเหลือหรือ
ไปเขาก่อน เขาบริน้ำ
7 เหลือ 6 6 เหลือ 5
อ๋อ
เลือด
เนื้อหาตัวเว้ย
เอาจริงละมั้ง
แค่แปลกเว้ย
เราตะโกงอ่ะอาศัยลูกโป่งกันแล้วเนาะ
สงสัยฟุกครับ
เปิดกล่องวะ
ร้อยนึง
ตามหลอดเลยครับเปิดกล่อง อาศัยลูกโป่งกันแล้วเนาะ
เหลือ 4ครับ
ตัดกำลังคู่ต่อสู้ไว้ก่อนแล้วเนาะ
ตัว ดำไม่กินแล้วครับ
ว่าสิเบิดอยู่สนิทปลาดด
น้ำหนักพอดีพอดีครับ เยี่ยมครับพี่เลิศ
ตาสว่าง
4 เหลือ 3ตัวสวยครับ
นี่ผมไม่นอนเลยดีเลย เดินหาเท่งเรียนกันอยู่
น้ำมาตื่น
จิกไปโอ้โห3 เหลือ 2ครับ ดำไหมพี่เลิศ
นอนอยู่
ไม่เอาครับมันง่ายเกิน2 เหลือ 1โอ้โห
มาแล้ว ไอติมมาแล้ว
สุดจัดครับไม้นี้
กูลงมือ
หมดโต๊ะเลยไหม3 1เหลือสกอร์เจ้า
ก็จอก็ลูกจอละ
ลาดให้ก็ไม่ได้ครับคนนี้ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ตี
มันต่อเหมือนแตนครับ
เอาหายให้ครับ
พอพลาดให้
หลอดโตไป
เป็นตบ
จริง
สกอร์เจ้าครับพี่เลือด
เฮ้ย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 
อ้ำเช็ดเลยครับลูกนี้ บาง หนาครับเมื่อกี้ดูไม่ทันครับ สงสัยโมโหที่พี่เลือดตบไปเยอะครับ
ลงละลงละ
สกอร์เจ้าครับ แต่ว่าพี่เลือด
ลงละ
หน้าบ้านแล้วครับเขียว
เบียกแล้วเบียกที่ไหน
โดดตั้มเอาคืนไหม
รับฟัง
ตั้มมาหนึ่งครับ ถือว่าอยู่ไม่ค่อยดีครับ โอ้โห แม่นจัดครับตรงนี้ สอง สงสัยเห็นพี่เลิศแม่นเลยอยากแม่นเหมือนกันครับ เหลี่ยมมันเข้าตา โมโหแล้วมั้ง โอ้โห สามครับ เอาเรื่องเหมือนกันครับตั้ม ไม้นี้ ลูกนี้ลงไม่ต้องแทง ไม่ต้องแทงครับ 4 เม็ดครับ ดำไม่ต้องแทงเลยครับ สกอร์ตั้มบวก 6 ลบของเดิมพี่เลิศมี 10 เหลือพี่เลิศบวก 4 ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกๆ คนครับ